สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
โฆษกรัฐบาล สวนพิธา อย่าด่วนสรุปว่ารัฐประหารล้มเหลว จากสนามเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร ชี้การเมืองท้องถิ่นระดับชาติมีบริบทแตกต่างกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ระบุว่าผลการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และสมาชิกสภากรุงเทพมหานครที่ผ่านมาสะท้อนว่าการรัฐประหารคือความล้มเหลว ว่าเข้าใจได้ว่านายพิธาอาจยังใหม่ทางการเมือง แต่โชคดีที่เป็นหัวหน้าพรรคจึงได้โลดแล่นอยู่ในสภา เพราะถ้าเป็นนักการเมืองที่อยู่ในแวดวงการเมืองมานาน ย่อมรู้ดีว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นกับการเลือกตั้งระดับชาตินั้นบริบทย่อมต่างกัน ดังนั้นจึงไม่ควรรีบด่วนตีกินหรือรีบสรุปว่าล้มเหลว นายธนกรกล่าวว่า หรือว่าจริงๆแล้ว นายพิธาก็รู้ดีอยู่แก่ใจ เพียงแต่ต้องการอาศัยจังหวะนี้เกาะกระแสเรียกคะแนนนิยมให้กับพรรคตัวเอง หากเป็นอย่างนั้นก็ถือว่าน่าผิดหวัง เพราะเป็นการวิเคราะห์ด้วยอารมณ์ แทนที่จะใช้หลักการ การเลือกตั้งท้องถิ่นและการเลือกตั้งระดับชาติมีบริบทที่แตกต่างกันการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ครั้งนี้เป็นเรื่องความนิยมของตัวบุคคล ไม่ใช่ของพรรคการเมือง ไม่อย่างนั้นนายวิโรจน์คงชนะ และนายพิธาคงออกมาตีกินมากกว่านี้ไปแล้ว ซึ่งการตัดสินใจของประชาชนครั้งนี้มีหลายเหตุผลด้วยกัน ดังนั้นการเหมารวมว่าล้มเหลวจึงไม่ถูกต้องเสียทีเดียว ในหลักการผมไม่เห็นด้วยกับรัฐประหารอยู่แล้วแต่เมื่อมีสถานการณ์เผาบ้านเผาเมือง คนไทยจะเข่นฆ่ากันเอง เกิดม็อบชนม็อบ ผมก็เข้าใจ ไม่อยากให้นายพิธาคิดแทนประชาชนส่วนใหญ่ อย่าเอาความคิดตัวเองเป็นตัวตั้ง แล้วบอกว่านี่คือความคิดของประชาชนทั้งประเทศ เพราะมันไม่จริง บ้านเมืองบอบช้ำมามากแล้ว และเราก็ก้าวผ่านความขัดแย้งของคนในชาติมาได้นานกว่า แปด ปีแล้ว อย่าพยายามเดินกลับไปสู่จุดนั้นอีกหากรักประเทศและประชาชนจากใจจริง ไม่ใช่เพียงแค่ลมปาก นายธนกรยังกล่าวอีกว่า ส่วนกรณีที่อ้างว่าผลการเลือกตั้งยังสะท้อนว่าประชาชนไม่เอาพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนั้นคงต้องแยกให้ออกว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนายกรัฐมนตรี แม้จะอ้างว่าคนกรุงเทพเลือกสกจากพรรคฝ่ายค้านมากกว่าของพรรคพลังประชารัฐก็ตาม หากจะให้เกี่ยวก็ควรมองย้อนไปถึงการลงพื้นที่ของนายกในภาคต่างๆที่ยังคงมีประชาชนมาให้กำลังใจมากมายและเรียกร้องให้รัฐบาลสานต่อนโยบายต่างๆที่โดนใจคนรากหญ้าต่อไปด้วย นายธนกรกล่าวว่าที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์เข้ามาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งต่างๆจนประเทศกลับสู่ความสงบอีกครั้งและมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนมาโดยตลอดโดยไม่สนเกมการเมืองดังนั้นเชื่อว่าประชาชนรู้ดีว่านายกรัฐมนตรีจริงใจเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนอย่างแท้จริงโดยสะท้อนผ่านเสียงตอบรับนโยบายต่างๆของรัฐบาลเป็นอย่างดี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ